สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการเปลี่ยนเลขฐานนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ สิบแปด นะคะ ก็คือการเปลี่ยนเลขฐาน สิบหก ให้เป็นอยู่ในฐาน แปด นะคะ ครั้งแรกขั้นแรกของเราก็คือเอาเลขฐาน สิบหก เนี่ยค่ะมาเปลี่ยนไปเป็นเลขฐาน สอง นะคะ โดยการเอาเลขฐาน สิบหก มาตั้งแล้วก็ เอาเลขค่า เลขค่าประจำหลักของฐาน สิบหก นั่นก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ แปด นะคะ มาหาออกมา เราก็จะได้ดูตามนี้นะคะ มีมีตารางให้ดูว่าเลขค่าประจำอ่าเลขใน ฐาน สิบหก นะคะ ตั้งแต่ สิบ ขึ้นไปมันจะมีเป็นตัวภาษาอังกฤษอะไรบ้างนะคะ โอเค ก็จะได้เป็น C ก็คือ สิบสอง สิบสอง เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ E ก็คือ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง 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 ศูนย์ นะคะ จากนั้นก็จับมาเรียงกันนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง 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 ศูนย์ นะคะ จากนั้นก็หาเลขฐาน ฐานสองให้เป็นฐานแปดนะคะ โดยการใช้เลขค่าประจำหลักของฐานแปดก็คือ หนึ่ง สอง สี่ นั่นเอง สี่ หนึ่ง ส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 อง นะคะ ก็จะได้มาเป็น หก ห้า ศูนย์ นะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม นะคะ ค่ามันก็จะเป็น C C สอง สอง E ฐาน สิบหก เท่ากับ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ฐาน แปด นั่นเองนะคะ เสร็จไปที่เรียบร้อยกับการหา เลขฐาน สิบหก ให้เป็นเลขฐาน แปด นะคะ